หลักฐานจะไปถึงแค่ไหน หรือว่าเขาแค่รับจำนำหรือว่าจะมีการข่มขู่บังคับเนี่ย เดี๋ยวรอสอบปากคำให้ครบก่อน
ครับท่านครับคืออย่างนี้ครับตอนนี้มีกระบวนการแก๊งเงินกู้อาละวาดมากเลยที่จังหวัดสระแก้ว
ครับครับ
แล้วลามไปถึงรอบนอก
ครับ
นะครับทั้งในตัวเมืองเล็กคามแล้วก็บางรายเนี่ยถึงกับยึดที่ดินนะครับแล้วก็ยึดทรัพย์สินในบ้านด้วยอย่างเงี้ย
ครับ ตำรวจหรือเขาไม่แจ้งเป็นเรื่องของระหว่างคนกู้กับผู้ให้กู้แล้ว ถ้าเขา สมยอมกันนะว่าเขารับได้เขาสามารถผ่อนได้ แต่กรณีที่มีการข่มขู่เนี่ย ขอให้ท่านนะครับตั้งต้นที่เราจะสามารถ นำไปสู่แบบเคสกรณีอย่างนี้ ขอให้มีผู้เสียหายมาก่อน
คืออย่างนี้ครับท่านครับคือเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยก็ ชาวบ้านก็ไปกู้
ครับ
คนกู้เนี่ยเข้าใจครับว่าเขาไม่มีตังค์บางรายเนี่ยนะครับกู้ไปถึง ใช้หนี้ไปแล้วจนต้นครบแล้วดอกครบไป 3-4 เดือนแล้วยัง
เราก็จะได้เริ่มดำเนินการเลย
ท่านผู้การครับรถหรือมีการเชื่อมโยงส่งขายในประเทศเพื่อนบ้านไหมครับท่านผู้การ
ก็มีโอกาสเป็นไปได้หมดนะเดี๋ยวขอตรวจสอบนิดนึงสอบปากคำคนเจ้าของรถ
ในพื้นที่เรา
เห็นว่าอย่างนั้นนะครับครับ แต่เขาใช้นายนะตามบัตรประชาชนน่ะเดี๋ยวผมขอตรวจสอบนิดนึงนะ เดี๋ยวมีข้อมูลอะไร
รวบรวมพยานหลักฐาน
รวบรวมครับ
เห็นบอกว่าเป็นตำรวจอย่างเงี้ยเราก็จะไม่
ไม่มีปัญหาครับ คือไปถึงใครก็ว่าไปตาม
พยานหลักฐาน
พยานหลักฐาน รอนิดนึงเพิ่งจับเมื่อวาน
นะครับ
ครับเพิ่งคืน เดี๋ยวรอผู้เสียหายมาเจ้าของรถมาสอบปากคำอะไรเรียบร้อยนะครับ
โอเคครับท่านผู้การครับขอบคุณมากครับผู้ต้องหาถูกไหมพี่ดาว
ยังไม่มีเดี๋ยวตอนนี้ก็คือสอบ
รวบรวมพยานหลักฐานจากตรงเนี้ย
รวบรวมตอนนี้เจ้าของรถ รถเสีย9 คันกับเท่าไหร่
รถยนต์9มอเตอร์ไซค์8ครับ
รถยนต์9มอเตอร์ไซค์8ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นการเอามาจำนำครับแล้วก็ คิดดอกเบี้ยก็อยู่ในอัตราประมาณร้อยละ 5ถึงร้อยละ 10ส่วนพื้นที่รถที่มาจำนำก็เป็นส่วนใหญ่เป็นรถที่อยู่ในพื้นที่เราบ้างมีนครนายกปราจีนสระแก้วชลบุรีมีนครราชสีมาหลุดมาคันสองคัน
อ๋อเป็นรถนอกพื้นที่เข้ามาด้วย
ก็มีบ้างครับก็
การโดยไม่ได้รับอนุญาต อันนี้ข้อหาแรกเลย ส่วนข้อหาอื่นเดี๋ยวรอระหว่าง รวบรวมพยานหลักฐานครับ
ถึงแม้เป็นตำรวจเราก็ดำเนินคดีถูกไหมท่านผู้การ
ไม่รอดละครับ หน่อยก็ตัวนี้นะ แต่ตัวนี้แพงซูโม่ อันนี้ Honda Wave นี่ไม่เท่าไหร่มั้ง
มอไซค์ก็ประมาณหมื่นกว่าบาทใช่ไหม
หมื่นกว่าบาท
แต่ไอ้คันที่จำนำแพงๆก็มีรถใหม่ๆ
รถใหม่ๆ
แล้วก็ขอแก้ข่าวได้รับความเดือดร้อนจากพวกแก๊งเงินกู้ที่ จะสร้างความเดือดร้อนให้พวกเราเนี่ยก็แจ้งมาที่สภ.อรัญได้นะครับขอบคุณครับ
ส่วนใหญ่ใบปลิวเนี่ยจะมีส่วนใหญ่ในกรุงเทพตลาดเนี่ย
แก๊งเงินกู้ครับ
ครับ
คือตอนนี้มัน
อย่างนี้เพิ่มเติมอย่างนี้ไหมครับ
นะครับผู้การคือตอนนี้มันอาละวาดอยู่ในเมืองสระแก้ว
แล้วในแอป
คือตอนนี้มันเยอะมากเลยครับ
ช่วยประชาสัมพันธ์หน่อยฮะว่าให้มาผู้เสีย
ครับ มาเก็บเลยไงครับ เป็นอย่างนี้
ก็ประชาสัมพันธ์นะฮะอยากให้มาพบเลย
ปัจจุบันนี้อยู่เมืองสระแก้วเยอะครับ
ครับครับครับ
หลักต้องมีทั้งสมมติว่ารถที่เขาเอาจนถึงเจ้าของผู้ครอบครองรถอะไร
ใช่ครับ
แม้มันจะไม่มีสัญญาแต่ว่าถ้ามีตัวตนหรือมีหลักฐานรถมีทะเบียนรถมันอาจจะนำไปสู่ตัวคนที่ปล่อยได้ ก็ประชาสัมพันธ์ต่อให้
คือตรงนี้
ก็ยังมีไอ้นี่นะศูนย์อะไรนะ ดำรงธรรมของจังหวัดอะไรเงี้ยอำเภอเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จะนั่นมา ส่งมาให้เราเดี๋ยวเราก็จะลงไป
ดีครับถ้าติดตามนี้ก็ดี